สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็ยังต่อเรื่องเดิมคือการนำความรู้เกี่ยวกับสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไปใช้ในการแก้ปัญหา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับตัวอย่างไหนกัน ไปดูกันเลย วันนี้เกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าบ้าง มาดูตัวอย่าง สนามรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแห่งหนึ่งมีความยาวรอบรูป 50 เมตร และมีพื้นที่ 150 ตารางเซนติเมตร ให้หาความกว้างและความยาวของ สนามแห่งนี้ โจทย์ข้อนี้ต้องการหาอะไรเอ่ย โจทย์ข้อนี้ต้องการหาอะไร โจทย์ข้อนี้ต้องการหา ความกว้างและความยาวของสนาม สนามแห่งนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไร สี่เหลี่ยมผืนผ้า มีอะไรที่เขาให้มา มีความยาวรอบรูป 50 เมตร มีอะไรอีกที่เขาให้มา พื้นที่ ของสนามนี้คือ 150 ตารางเซนติเมตร นี่คือสิ่งที่เขาให้มา จะหาความยาวรอบรูปได้ก็คืออะไร ความยาวรอบรูปก็คืออะไรคะ กว้างบวก ยาว บวก กว้าง บวก ยาว ต้องเท่ากับเท่าไหร่ 50 ทำไมคงได้หน้าตาเป็นแบบนี้ล่ะ เพราะเขาบอกว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหม สี่เหลี่ยมผืนผ้าต้องมีด้านกว้าง2ด้าน ด้านยาว2ด้าน หรือครูจะอาจเขียนได้ไหมได้เป็นแบบนี้ 2 คูณกับกว้าง บวกกับ 2 คูณกับ ใคร ยาว เท่ากับเท่าไหร่ 50 นี่คือ ความยาวรอบรูป ถูกไหมคะ นี่คือความยาวรอบรูปนะ คุณต้องรู้ด้านกว้างกับด้านยาวถูกปะครู ในที่นี้ครูจะให้ x แทนความยาวของสนาม แล้วเรามาหาด้านกว้างกัน ถ้า ให้ x แทน ความยาวของสนามด้านกว้างจะได้เท่ากับเท่าไหร่ เราไปดูนะ ครูก็จะได้ความยาวของสนามเท่ากับ เห็นไหมคะ ตรงนี้ทำไมถึงได้สมการนี้ออกมานะ ดูนะ ครูก็จะย้ายอะไรไป ครูอยากรู้ด้านกว้างใช่ไหม ครูอยากรู้ด้านกว้างตรงนี้ อยากรู้ตัวนี้ ด้านกว้างตรงนี้ 2 คูณกับยาวหรือ 2x ตรงเนี้ย ยาวให้เราแทนเป็นอะไรไปแล้ว x 2x ตรงเนี้ยมันบวกอยู่ต้องย้ายไปทำไมคะ ไปลบ ลบ2อะไร 2x หายไปแล้วใช่ไหม ก็เหลือ 2 กว้าง แต่ครูต้องการกว้างอย่างเดียว ครูต้องย้ายใครคะ 2 2 มันคูณอยู่ย้ายไป หาร ดังนั้นความกว้างของครูเท่ากับ 50 ลบ 2x ส่วนด้วย 2 ก็คือตรงนี้ นี่คือความกว้างได้มาเป็นหน้าตาแบบนี้ เห็นไหมคะว่า 2 สามารถตัดได้ 2 ตัด 50 ได้ 25 2 ตัด 2 ได้ 1x ลบเหมือนเดิม ได้เป็น 25 ลบ x นี่คือความกว้าง เขาให้อะไรเรามาอีกคะ ให้อะไรเรามาอีก ให้เราให้พื้นที่มา พื้นที่ของสนามรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้คือเท่าไหร่ 150 ครูจะได้สมการ 150 ครูก็จะได้สมการของพื้นที่ พื้นที่เกิดจากอะไรคูณกันคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างคูณยาวใช่ไหม หนูก็ต้องเอา x คูณกับใคร 25 ลบ x ครูก็จะได้สมการนี้ออกมา x คูณกับ 25 ลบ x เท่ากับ 150 จากนั้นทำยังไง จากนั้นทำยังไง เอา x ตัวนี้เข้าไปคูณในวงเล็บ x คูณ 25 ได้ 25x x คูณลบ x ได้ลบ x กำลังสอง ครูก็จะได้หน้าตาแบบนี้ออกมา จากนั้นครูก็จะย้ายข้างตรงนี้ไป มันบวกอยู่ย้ายไปลบ แล้วครูก็สลับที่ใหม่ เอาลบ x กำลังสองข้างหน้า ลบ x กำลังสอง ก็หมายอะไร บวก 25x ลบ150 เท่ากับ 0 พอได้หน้าตาแบบนี้เสร็จปุ๊บ ครูทำใหม่ให้มันง่ายขึ้น มันมีลบอยู่ใช่ไหม ครูก็เอาลบ1เนี่ย ลบ1เนี่ย ลบ1เข้าไปคูณทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บ และลบ1ก็ต้องคูณกับฝั่งนี้ด้วยนะ ครูก็จะได้ใหม่ลบ1คูณลบ x กำลังสองได้เป็น x กำลังสองลบ1คูณลบ 25x ได้ลบ 25x ลบ1คูณลบ150กลายเป็นบวก150ลบ1คูณ0ได้0ครูจะได้หน้าตาแบบนี้ออกมา หน้าตาแบบนี้ออกมาเสร็จปุ๊บหนูก็แยกเป็น2วงเล็บ แยกเป็น2วงเล็บได้ไหม แยกเป็น2วงเล็บ x กำลังสองเกิดจากอะไรคูณกัน x คูณ x หนูก็ไปใส่ไว้ในข้างหน้าในวงเล็บแบบไปใส่ไว้ในตัวหน้า ต่อไปข้างหลัง150คูณกับอะไร อะไรคูณกันได้150 10คูณกับใคร15ถูกปะ10คูณกับ15มันเป็นบวกแต่ใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลตรงเนี้ย อันนี้อ่ะลองคูณก่อนนี่ได้ 10x ข้างบนได้เท่าไหร่15 15 15x บวกกันสิ มันเป็นบวกถ้าบวกทั้งคู่มันก็ได้แค่ 25x แต่มันได้ลบไหมไม่ได้อะไรที่คูณกันได้บวกอีกก็มีอะไร ลบคูณกับลบถูกปะ นี่ก็กลายเป็นลบ15นี่ก็กลายเป็นลบ10ได้ ลบ 25x พอดีได้ตรงกลางพอดีเลย ดังนั้นครูจะได้ว่า x ลบ10คูณกับ x ลบ15เท่ากับ0จากนั้นหนูก็แยกเป็น2ส่วนคือ x ลบ10เท่ากับ0หรือ x ลบ15เท่ากับ0จากนั้นหนูก็หาทีละส่วนหาส่วนแรกก่อนอยากได้ x ย้ายลบ10ไปกลายเป็นบวกได้ x เท่ากับ10หรือ x ลบ15เท่ากับ0ครูอยากได้ x ครูต้องย้ายลบ15ไว้ย้ายลบ15ไปตรงนี้กลายเป็นบวกได้ x เท่ากับ15ถูกไหมคะ เราก็ต้องมีคำตอบอยู่2คำตอบใช่ไหมคะ เราได้ความ ยาวมา มีอยู่2คำตอบมีความยาวที่เป็น x เท่าความยาวเท่ากับ10กับความยาวเท่ากับ15หนูก็ต้องแบ่งเป็นกรณีไปเอากรณีที่เป็น x เท่ากับ10ก่อน x เท่ากับ10ถ้าความยาวเท่ากับ10เราจะได้ความกว้างเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็จะได้ความกว้างของสนามเท่ากับมันมาจากสูตรนี้นะความกว้าง25ลบ x ก็25ลบ10เท่ากับ15เมตร ต่อไปกรณีที่ x ของเราเท่ากับ15บ้าง เราจะได้ความกว้างเท่ากับ25ลบ15เท่ากับ10เมตรแต่เนื่องด้วย รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีความยาวยาวกว่าความกว้างถูกไหมแสดงว่าความยาวของเราคือเท่าไหร่ คือ15แล้วความกว้างของเราก็คือ10ดังนั้นครูจะได้ว่าความกว้างของสนาม10เมตรและความยาวของสนามคือ15เมตร พอได้ไหมไม่ยากเนาะนี้ อ่ะต่อไปดูตัวอย่างต่อไป ความสูง ของวัตถุที่โยนขึ้นจากพื้นในแนวดิ่งหาได้จากสมการ y เท่ากับ 45t ลบ 5t กำลังสองเมื่อ y แทนความสูงของวัตถุที่โยนขึ้นจากพื้น ในแนวดิ่งหน่วยเป็นเมตร และ t แทนเวลาที่ใช้ตั้งแต่เริ่มโยนวัตถุ ขึ้นจากพื้นไปจนถึงความสูงณขณะนั้นหน่วยเป็นวินาทีให้หา ความสูงจากพื้นของวัตถุเมื่อเวลา 5 วินาทีและข้อที่ 2 วัตถุจะตกถึงพื้นเมื่อเวลาผ่านไปเท่าใด เขาให้สูตรมา สูตรความสูงของวัตถุที่โยนขึ้น เขาให้สูตรมาเป็น y เท่ากับ 45t ลบด้วย 5t กำลังสองเมื่อ y ของเราแทนอะไร ความสูงนะ เมื่อ y ของเราแทน ความสูง เมื่อ y ของเราแทนความสูง y ของเราแทนความสูงของวัตถุ t ของเราแทนด้วยเวลา โจทย์ข้อที่ 1 เราไปดูนะ ความสูงจากพื้นของวัตถุเมื่อเวลา 5 นาที เวลา 5 นาทีนี้คือค่าของใครคะ ของ t ความสูงเราต้องการหาค่าใคร y เรารู้สูตร y ไหม รู้ คือสูตรนี้ถูกไหมคะ นี่คือสูตรของ y ครูก็จะได้ว่าเมื่อ t เท่ากับ 5 เราจะได้ y เท่ากับ 45t ลบ 5t กำลังสอง อะไรที่มีค่า t รู้ไหม รู้ หนูก็แทนค่า t ลงไป หนูก็แทนค่า t ลงไป y เท่ากับ 45 คูณ 5 ลบ 5 คูณกับ 5 ยกกำลังสอง 45 คูณ 5 ได้ 225 5 คูณกับ 5 กำลังสอง 5 กำลังสองได้ 25 5 คูณ 25 ได้ 125 ลบกัน ดังนั้น y เท่ากับ 100 ดังนั้นความสูง จากพื้นของวัตถุเมื่อเวลา 5 วินาทีเท่ากับ 100 เมตร ยากไหม ข้อนี้ไม่ยากเนาะ ง่ายอยู่ ไปดูข้อที่ 2 บ้าง วัตถุจะตกถึงพื้นเมื่อเวลาผ่านไปเท่าใด เขาต้องการหาค่าใคร หา ค่า t วัตถุตกถึงพื้น วัตถุตกถึงพื้นเราก็ต้องใช้ค่านี้ถูกไหมคะ แต่วัตถุมันถึงพื้นแล้วมันมีความสูงไหม ไม่มีครูก็จะได้ y เท่ากับ 0 เมื่อวัตถุถึงพื้น วัตถุจะตกถึงพื้น y ของครู จะต้องเท่ากับ 0 เพราะไม่มีความสูงแล้ว เพราะมันตกถึงพื้นไปแล้วถูกไหม y ของครูต้องเท่ากับ 0 ครูก็ยังใช้สูตรนี้เหมือนเดิม ครูก็จะได้ 45t ลบ 5t กำลังสองเท่ากับ 0 เพราะ0ของเราคือค่าของใครคะ ค่าของ y t รู้ไหม ไม่รู้ เราต้องหาค่า t ออกมา มันมีหน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้ก็มี t อันนี้ก็มี t ครูจะดึงตัวประกอบร่วม อันนี้ก็มี 45 นี้มี 5 เห็นได้ชัดเลยว่ามี 5 เป็นตัวประกอบร่วม ดังนั้นครูจะดึง 5t ออกมา แล้วในวงเล็บหนูจะเหลืออะไร ครูดึง 5 ออกมา 5 คูณอะไรได้ 45 5 คูณกับใคร 9 t ดึงออกมาแล้วข้างในจะเหลือไหม ไม่เหลือแล้ว ครูจะเหลือแค่ 9 ลบ ครูดึง 5 ออกมาแล้ว เหลือไหม ไม่เหลือ t คูณอะไรได้ t กำลังสองก็คูณกับ t ดังนั้นครูดึงตัวประกอบร่วมได้เป็น 5t คูณกับ 9 ลบ t เท่ากับ 0 พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ ครูก็ต้องแยกเป็น 2 อันก็คือ t 5t เท่ากับ 0 และหรือไม่ใช่แล้วนะคะ หรือ 9 ลบ t เท่ากับ 0 5t เท่ากับ 0 ครูจะได้ t เท่ากับ 0 เพราะครูย้าย 5 ไปหาร 0 0 หาร 5 ได้ 0 อันนี้ครูอยากได้ t ครูย้ายใคร ย้าย 9 9 มันบวกอยู่ย้ายไปกลายเป็นลบ 9 ครูจะได้ลบ t เท่ากับลบ 9 มันมีลบอยู่เห็นนะคะ ครูย้ายลบ 1 ไปหาร ครูย้ายลบตรงนี้ไปหาร ครูจะได้ t เท่ากับ 9 ดังนั้น วัตถุจะตกถึงพื้นเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อเวลา 9 วินาที เวลาที่ศูนย์นี้เอาไหม ไม่ เพราะเวลาที่ศูนย์มันเกิดขึ้นไหม ไม่เกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นกรณีเดียวเมื่อ t เท่ากับ 9 ถ้างงลองมาสอบถามครูนัทดูนะคะ เพราะว่าอันนี้เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เดี๋ยววันนี้ครูก็จบไว้ที่ตัวอย่างนี้ สัปดาห์หน้าครูก็จะต่อด้วยตัวอย่างต่อไป ครูมีแบบฝึกหัดมาให้ แบบฝึกหัดของครูมีอยู่2ข้อคือหน้า 80 กับหน้า 81 คล้ายๆกับตัวอย่างเลย นักเรียนไปลองกลับไปทำดูนะคะ ข้อแรกก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันให้ความยาวรอบรูปมาแค่เปลี่ยนตัวเลข หาความกว้างกับความยาวเหมือนเดิม อันนี้ก็เหมือนเดิมแค่เปลี่ยนเป็นจรวดขวดน้ำที่ถูกปล่อยไป ใช้สูตรคล้ายๆกัน y แทนความสูงเหมือนเดิม t แทนเวลาเหมือนเดิม หาคล้ายๆกันที่ 5 วินาทีอันนี้ตกถึงพื้นไป หาอะไร อันนี้หา t ถูกปะอันนี้หาค่าอะไร y คล้ายๆกับตัวอย่างเลย นักเรียนลองกลับไปทำดูนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ